Then it's your chance to be
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีก
kid,
ครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหา
don't ever let them get inside your head.
ยุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มา เจอกันในเล่มที่
They'll tell you what to do in life instead
26 ในบทที่ 9 นะครับ
of everything you know that you could get.
ความเดิมจากตอนที่แล้ว รีต้งกำลังเข้า ตาจนแล้วก็
Don't let them guide your life towards regret.
มีชิงทางเข้ามาช่วย
I'll fight for what I love with every breath.
ก็ องค์ชายเจ็ดก็จะจัดการ ทั้งหมดนะ ครับอยู่ดีๆก็มี
My past is filled with things I won't forget.
ราชันอัศนีขี่สายฟ้ามาช่วยอีก
I use them all to push me to my best.
คนหนึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไป ติดตามรับฟัง
So treat the worst of times just like a test.
กันต่อได้เลยนะครับ
If only I could go back in time.
บทที่ 9 ราชันอัศนี ยามนี้ทุกคนถึงกับตกตะลึงเมื่อชื่อนี้หลุดออกจากปากขององค์ชายเจ็ดจากนั้นสายตาทุกคู่ก็จ้องมองระยะไกลในแบบที่ตกใจมากโลกสายฟ้าร้องคำรามพุ่งเข้ามาหาพวกเขาโครงสร้างร่างกายแข็งแกร่งกำยำยืนอยู่บนท้องฟ้าที่อัดแน่นไปด้วยสายฟ้าลำสายฟ้าที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเขาพุ่งไปข้างหน้าวูบเดียวก็เดินทางไปถึงหมื่นจังรินต้งก็อึ้งไปเมื่อเห็นร่างบนสายฟ้าชายคนนี้เป็นเจ้าของตราประทับเทวลิขิตอัศนีเจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8ที่ถูกกล่าวถึงโดยราชันเพลิงกันใช่หรือไม่ เขาเคลื่อนไหวรวดเร็วมากเขายังคงอยู่ในเส้นขอบฟ้าตอนที่ฟ้าร้องดังก้องทว่า สายฟ้ารวมตัวกันบนท้องฟ้า เมื่อเสียงสายฟ้าคำรามจางลง ก่อนที่ร่างนั้นจะปรากฏเบื้องหน้าสายตา หมายถึงน่าจะเร็วมากเลยนะ ในที่สุดตีนต้งและคนอื่นๆก็สามารถมองเห็นภาพร่างนี้ได้อย่างชัดเจนชายผู้นี้แข็งแกร่งและดูเหมือนจะอยู่ในวัยกลางคนศีรษะเต็มไปด้วยเส้นผมสีเงินและมีลักษณะหยาบกระด้างตรงกรอบผมม่านตามีสายฟ้าเต้นระริกอยู่ใต้คิ้วหนาดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชาและรุนแรงลวดลายสายฟ้าพันรอบแขนเปล่าเปลือยคลื่นกระเพื่อมที่เก่าแก่และบ้าคลั่งเล็ดลอดออกมาอย่างแผ่วเบาทำให้มิติโดยรอบนั้นสั่นไหว คลืดสายฟ้าเริ่มกวนตัวหนาแน่นและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดวงตาสีเงินกวาดไปจดจ้องกลุ่มขององค์ชายเจ็ดอย่างช้าๆขณะที่ความกดดันที่อธิบายไม่ได้กระจายออกมา ข้ากำลังตามหาพวกแกไปทั่วทุกมุมโลกไม่คิดเลยว่าแกจะกล้าแสดงตัวจริงๆ เขาจ้องมององค์ชายเจ็ดขณะที่เสียงทุ้มต่ำสะท้อนไปทั่วพื้นที่แม้แต่อากาศก็ยังสั่นสะเทือน ราชันอัศนีแกนี่น่ารำคาญจริงๆองค์ชายเจ็ดสาดสายตาน่ากลัวมองไปยังราชันอัศนีพูดรอดไหลฟันออกมา ข้ากับพวกแกยังมีอะไรต้องพูดกันอีกเหรอราชันอัศนีพูดด้วยเสียงแผ่วเบาความเคร่งเครียดที่แสดงออกทำให้ความรู้สึกถึงความเย็นชาและเข้มงวด ในเมื่อข้าเจอเจ้าแล้วก็บอกมาซะว่าพรรคพวกแกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันราชันอัศนีจ้องมององค์ชายเจ็ดและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ไอ้ขี้โมแกวางแผนที่จะต่อสู้กับกองทัพสางโลกันตัวคนเดียวหรือไงถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมพวกแกต้องเข้าสู่สภาวะนิทราในตอนนั้นกันองค์ชายเจ็ดหัวเราะเสียงเย็น อย่างน้อย แกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับข้าแบบนี้ ราชันอัศนีพูดด้วยหน้าทีไม่แยแส จากนั้นประกายสายฟ้าก็แวววับในดวงตาเขา มือใหญ่กำแน่น สายฟ้าไร้ขอบเขตรวมตัวกันที่ฝ่ามือกลายเป็นลูกแก้วสายฟ้าขนาดกำปั้น6ลูก เกลียวสายฟ้าเต้นละลิกอย่างดุเดือดในลูกแก้ว ระลอกการทำลายล้างกระจายออกไป ว้าเขาไม่คิดที่แสดงความเมตตาด้วยการสะบัดมือ ลูกแก้วสายฟ้าทั้ง6ก็หายวับ อึดใจต่อมาก็ถูกยิงออกมาจากพื้นที่ด้านหลังกลุ่มขององค์ชายเจ็ด องค์ชายเจ็ดหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็วขณะที่รัศมีปีศาจเพิ่มขึ้น มือที่หุ้มเกราะจักรพรรดิปีศาจเหวี่ยงหมัดออกไปกระแทกอย่างโหดเหี้ยมบนลูกแก้วสายฟ้า ปัง สายฟ้าเรือนรองกระจายอย่างดุเดือด เสียงครางต่ำก็ดังออกมาจากลำคอขององค์ชายเจ็ด ร่างเขาถลาไปด้านหลังหลายร้อยจัง แขนกลายเป็นสีดำคล้ำ ดูเหมือนว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้แขนข้างหนึ่งของเขาพิการได้เลย หากไม่ได้รับการป้องกันจากเกราะจักรพรรดิสายฟ้า แม้ว่าองค์ชายเจ็ดจะต้านการโจมตีได้ แต่ห้าเสนาบดีก็ไม่ได้มีพลังเพียงพอจะทำเช่นนั้น ลูกแก้วสายฟ้าตะลุยใส่เข้าพวกเขา รัศมีปีศาจในร่างดิ่งลงเกือบจะทันที พลังสายฟ้าที่รุนแรงที่ไม่อย่างไม่อาจจะเทียบได้ปะทุต่อหน้าพวกเขา จากนั้นเสียงกรีดร้องอย่างน่าสมเพชก็แผดออกมาจากปากทั้งห้า ร่างกายเริ่มหลอมละลายหายไปด้วยความเร็วที่น่ากลัว ระยะเวลาสั้นๆ จอมยุทธขุมพลังหลุนหุย5คนก็ถูกสังหารโดยราชันอัศนีในการซัดออกไปเพียงครั้งเดียว รินต้งผงะไปเมื่อเห็นภาพนี้ ผู้อาวุโสสูงสุดจากตำหนักรัตติกาลก็ตกตะลึงขณะที่ร่างสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ความแข็งแกร่งนี้ใครกันที่จะกล้าต่อสู้กับเขา นี่แก องค์ชายเจ็ดกัดฟันกรอดด้วยความเดือดดาลเมื่อเห็นว่าเสนาบดีทั้งห้าถูกราชันอัศนีสังหารในพริบตา ไอสังหารร้ายแรงปะทุขึ้นจากดวงตา แกบอกได้หรือยังว่าแกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกัน โดยเฉพาะเกลอเก่าอย่างองค์ชายใหญ่นั่น มันยังไม่ออกจากกระดองหลังจากซ่อนตัวเป็นหมื่นปีอีกเหรอ ดวงตาของราชันอัศนีไร้ริ้วอารมณ์ น้ำเสียงบางจางพูดออกมา องค์ชายใหญ่เหรอ แววเยาะเย้ยเผยได้ดวงตาองค์ชายเจ็ดเมื่อได้ยิน โธ่โธ่ ราชันอัศนี แกเกือบตายด้วยน้ำมือเขา แกยังกล้าตามหาอีกเหรอ ข้าคิดว่าดีกว่าถ้าจะเชิญราชินีน้ำแข็งออกมาน่ะ ดูท่าไม่คิดจะบอกสินะ ราชันอัศนีส่ายหัว จิตสังหารที่น่ากลัวปะทุในดวงตา จากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้า ม่านตาขององค์ชายเจ็ดหดตัวลงทันทีที่อีกฝ่ายก้าวเข้ามา ไอปีศาจระเบิดขึ้น ขณะที่ร่างกายเป็นสายฟ้าสีดำ เมื่อเขาถอนตัว ช้าไปแล้ว มิติด้านหลังถูกฉีกเปิดเมื่อร่างเขาถอยกลับ ราชันอัศนีปรากฏตัวราวกับวิญญาณ ห้านิ้วงองุ้มแน่น สายฟ้าเต้นระริกอย่างบ้าคลั่งบนแขน จากนั้นหมัดของเขาก็ถูกกระแทกเต็มแรงบนหลังขององค์ชายเจ็ด ปัง สายฟ้าซัดเข้ามาร่างขององค์ชายเจ็ดกลายเป็นแสงสีดำตกลงมาทำให้ภูเขาเบื้องล่างแบนราบเป็นหน้ากลองราชันอัศนีกลางนิ้วสองนิ้วบนอากาศสายฟ้าที่น่ากลัวกระเซ็นออกมาพุ่งตรงไปที่ภูเขาที่กำลังถล่มลงไม่นานเศษหินก็กลายเป็นฝุ่นผงร่างที่อยู่ภายในไม่สามารถหลบได้ทันท่วงที ฟ้าผ่าแสกหน้าเลือดดำสายหนึ่งพ่นออกมาร่างเขาครูดถลายไปทั่วทำให้เกิดรอยลึกเป็นทางยาวนับหมื่นจังองค์ชายเจ็ดซึ่งบีบให้หลินต้งตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายถูกบดขยี้แทบไม่เหลือหลอ องค์ชายเจ็ดตะเกียกตะกายขึ้นอย่างน่าสังเวชดวงตาหยดไอพิษออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่เขาจ้องมองที่ราชันอัศนีมีรอยบุจำนวนมากบนชุดเกราะขุมพลังของเขาเทียบเท่ากับจอมยุทธที่ผ่านภัยพิบัติหลุนหุยขั้นที่2มาแล้วเลยทีเดียวทว่าราชันอัศนีนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดที่ผ่านภัยพิบัติหลุนหุยทั้ง3ขั้นมาแล้วหากไม่มีการป้องกันจากเกราะตอนนี้เขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว หลายปีแกก็ยังทำได้เพียงพึ่งกระดองเต่าอยู่เหรอราชันอัศนีนั้นมองดูร่างสะบักสะบอมขององค์ชายเจ็ดแล้วส่ายหัว เกราะจักรพรรดิปีศาจอาจจะแข็งแกร่งแต่ไม่สามารถปกป้องชีวิตแกได้หากข้าต้องการฆ่าแก สีหน้าองค์ชายเจ็ดเคร่งเครียดอย่างร้ายแรงเสียงเย็นชาเค้นออกมา เค้นนะต้องเค้นใช่ไหมเค้นออกมามือทั้งสองวาดตราประทับขึ้นมาทันทีมวลคลื่นปีศาจมันคือมากวาดออกจากร่างเขาจนร่างเขาบิดเบี้ยวอึดใจก็กลายเป็นร่างแสงนับสิบหนีไปในทุกทิศทางแต่ละร่างมีกลิ่นอายเหมือนกันแม้แต่คลื่นรัศมีปีศาจจากร่างก็เหมือนกันทุกประการเห็นได้ชัดว่าทั้งหมดเป็นองค์ชายเจ็ดตัวจริงไม่ใช่แค่ภาพลวงตาราชันอัศนีมองดูองค์ชายเจ็ดงัดทักษะออกมาอย่างไม่แยแส อึดใจต่อไปร่างของเขาก็อันตรธานหายไปอย่างประหลาดบูมเสียงฟ้าคำรามดังขึ้นจากระยะไกลขณะที่ราชันอัศนีหายตัวไปหลินต้งเงยหน้าขึ้นก็เห็นสายฟ้าไปปรากฏต่อหน้าร่างสีดำราวกับเคลื่อนย้ายในพริบตาร่างนั้นแตกออกด้วยหมัดเดียวจังหวะถัดมาเกลียวสายฟ้าปรากฏตัวตรงหน้าร่างสีดำอีกครั้งปังปังปัง สายฟ้ากระพริบวูบไหวขณะที่ราชันอัศนีเร่งความเร็วที่น่ากลัวจนสุดพรรณนาร่างนับสิบยังไม่ทันถอยไปได้เท่าไรก็ถูกทำร้ายจนเกือบหมด ปัง ร่างสีดำร่างสุดท้ายถูกชกด้วยหมัดทว่าครั้งนี้ไม่ได้ระเบิดเป็นไอปีศาจร่างนั้นบินไปข้างหลังเลือดดำพุ่งออกมาเป็นสายเห็นได้ชัดว่านี่เป็นร่างจริงขององค์ชายเจ็ดที่ถูกบีบให้หนีตาย คิดหนีต่อหน้าข้าแกโง่ไปหรือเปล่าราชันอัศนีนั้นมองอย่างเย็นชาไปที่องค์ชายเจ็ดที่มีสภาพน่าสมเพชขณะที่จิตสังหารที่ทำเอาหัวใจเต้นสั่นระริกในดวงตาของเขา ในเมื่อแกไม่อยากพูดก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อข้าต้องกำจัดแกเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแปดเปื้อนในโลกนี้อีกราชันอัศนีกำมือแน่นสายฟ้าไร้ขอบเขตรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าในที่สุดก็กลายเป็นตราประทับสายฟ้าขนาดใหญ่พันจังส่งผลให้เกิดความผันผวนอย่างบ้าคลั่งบูมไม่มีความลังเลใดๆเมื่อตราประทับสายฟ้าก่อตัวพลังการทำลายล้างที่มาพร้อมกันบดขยี้ร่างองค์ชายเจ็ดอย่างไร้ความปราณีทำให้พื้นดินโยกคลอนเกิดเหวลึกในทันทีแววตาขององค์ชายเจ็ดเปลี่ยนไปเมื่อเห็นการโจมตีนี้รัศมีปีศาจชั่วร้ายเพิ่มขึ้นขณะที่เขาต่อต้านแรงแห่งตราประทับสายฟ้าทว่าคลื่นพลังของเขาก็เริ่มอ่อนกำลังลงภายใต้การกดข่มของตราประทับสายฟ้า สายฟ้าเคลื่อนใกล้เข้ามาเรื่อยๆสุดท้ายพุ่งเข้ามาถึงตัวองค์ชายเจ็ดทำเอาฟันเขาขบแน่นแสงแวววาวรุนแรงสั่นไหวอยู่ในดวงตาของเขา บูมในที่สุดสายฟ้าก็ฟาดลงมาทว่าขณะที่กำลังจะบดขยี้ร่างองค์ชายเจ็ดมิติด้านหลังก็ถูกฉีกออกไปชิ้นๆเกิดรอยแตกขนาดพันจั้งในอวกาศจากนั้นมือปีศาจขนาดใหญ่พันจั้งก็ยื่นออกมาจากรอยแตกปัดตราประทับสายฟ้าออกไป เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้กลุ่มของหลินต้งสะดุ้งดวงตากวาดไปเห็นร่างสีดำยืนอยู่บนมือปีศาจขนาดใหญ่พันจัง เฮ้อ ราชันอัศนีกี่ปีแล้วที่ไม่ได้พบกันจำเป็นต้องโหดเหี้ยมขนาดนี้เชียวเหรอร่างสีดำในมือปีศาจยิ้มพราวส่งมาให้ราชันอัศนีและพูดขึ้น องค์ชายห้าเหรอราชันอัศนีมองร่างที่ปรากฏเหมือนปีศาจและลอกคลื่นสาดกระเซ็นผ่านดวงตาขนาดตอบว่า ในที่สุดก็โผล่หัวมาแล้ว ราชันอัศนีข้ารู้ว่าเจ้าน่าสะพรึงกลัวแต่เจ้าไม่สามารถหยุดได้ถ้าข้าต้องการช่วยเขาดังนั้นไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงไม่ต้องห่วงหรอกสุดท้ายในอนาคตก็ต้องเกิดสงครามระหว่างกองทัพสางโรกันกับเจ้าแห่งตราประทับโบราณ ร่างปีศาจที่มาใหม่หัวเราะเบาๆจากนั้นสายตาก็มองมาที่หลินต้งและพูดว่า เจ้าคือหลินต้งใช่หรือไม่น่าทึ่งจริงๆไม่คิดว่าแม้แต่น้องเจ็ดก็ล้มเหลวคิดว่าครั้งนี้เจ้าโชคดีไปเขาสะบัดแขนเสื้อเมื่อเสียงจบลงไอปีศาจครอบงำร่างองค์ชายเจ็ดมิติด้านหลังก็เปิดออกอีกครั้ง ราชันอัศนีปล่อยเสียงเหยียบเย็นเมื่อเขาเห็นดังนั้นก็ขว้างหมัดไปข้างหน้าอย่างฉับพลันสายฟ้าเต็มไปด้วย สายฟ้าเต็มท้องฟ้ารวมร่างกับสิงโตสายฟ้าขนาดใหญ่หมื่นจั้งพุ่งออกมาพลังความดุร้ายและรุนแรงหาที่ใดเปรียบก็พุ่งพร้อมซัดใส่ร่างองค์ชายห้า เฮ้อยังเถื่อนเหมือนเดิมเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้รอก่อนเถอะราชันอัศนีคราวนี้ชาวยี่มัวจะพลิกสถานการณ์ สงครามหมื่นปีก่อนกลับมาองค์ชายห้าโบกแขนดอกบัวปีศาจยักษ์บานสะพรั่งปิดกั้นสิงโตสายฟ้าจากนั้นร่างเขาก็ถอยเข้าไปในรอยแยกมิติไม่นานไอปีศาจก็กระจัดกระจายหายไปจากพื้นที่ราชันอัศนีมองตรงไปที่องค์ชายห้าที่หายไปด้วยการสะบัดนิ้วสายฟ้าริ้วเล็กๆก็แทรกซึมเข้าไปในมิติและหายตัวไปโดยไร้ซุ้มเสียง พอจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเขาหันกลับมาจ้องหลินต้งไม่นานก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าก็คือหลินต้งที่ราชันเพิงกันพูดถึงใช่หรือไม่ผู้ครอบครองตราประทับเทวลิขิตอัศนีคนปัจจุบันเหรอ หลินต้งตกใจไปเมื่อได้ยินคำพูดของราชันอัศนีไม่แปลกที่อีกฝ่ายจะตรวจจับคลื่นของตราประทับเทวลิขิตอัศนีในร่างเขาได้ทว่าจากน้ำเสียงก็ชัดเจนว่าราชันอัศนีรู้เกี่ยวกับเขาจากการสนทนากับราชันเพิงกัน แม้ว่าหลินต้งจะไม่รู้ว่าราชันเพิงกันพูดถึงเขาว่าอย่างไรเขาก็พยักหน้าประสานมือให้ราชันอัศนีและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือขอรับ ถึงองค์ชายเจ็ดจะไม่สามารถทำตามหวังถ้าพวกเขาสู้แต่กลุ่มของหลินต้งก็จะต้องจางบางอย่างออกก็ต้องจ่ายบางอย่างออกไปดังนั้นเขาต้องขอบคุณราชันอัศนีที่ยื่นมือช่วย การฆ่ายี่มัวเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของข้าข้าใช้เวลาค้นหาพวกมันมานานมากเป็นเพราะเจ้าถึงได้รับเบาะแสในวันนี้ดังนั้นไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกราชันอัศนีส่ายหัวเสียงเขาดังสนั่นราวกับฟ้าร้องดวงตาของราชันอัศนีกวาดทั่วร่างหลินต้งเพื่อสำรวจโดยมีสายตาตัดสินชายหนุ่มบางอย่างสุดท้ายเขาก็พยักหน้า น่าแปลกใจจริงๆที่เจ้าสามารถทำลายเกาะจักรพรรดิปีศาจขององค์ชายเจ็ดด้วยขุมพลังในปัจจุบันดูเหมือนเจ้าจะโดดเด่นพอๆกับที่ราชันเพลิงกันบอกเอาไว้ น้ำเสียงของเขามีร่องรอยความประหลาดใจที่หาได้ยากเขาต่อสู้หลายครั้งกับพวกยี่มัวชั้นสูงและรู้ดีว่าเกราะจักรพรรดิปีศาจแข็งแกร่งแค่ไหนนั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้องค์ชายเจ็ดสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาได้เป็นเวลานานแต่ลินต้งพึ่งพาเพียงพลังของตนทำลายเกาะแม้แต่ราชันอัศนีก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ รินต้งหัวเราะเบาๆเพื่อให้การโจมตีครั้งนี้เป็นไปตามคาดเขาต้องรวบรวมพลังของตราประทับเทวลิขิต2ชิ้นในร่างกายและคลื่นพลังลึกลับของศาสตร์สื่อเทวะซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในยามนี้ทว่าก็สามารถทำร้ายองค์ชายเจ็ดได้เล็กน้อยเท่านั้นการสังหารยังเป็นไปไม่ได้เลยราชันอัศนีมองหลินต้งเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาว่า ข้าขอดูตราประทับเทวลิขิตอัศนีได้หรือไม่เสียงของเขาเบากว่าปกติตราประทับเทวลิขิตอัศนีเป็นวัตถุเทพล้ำค่าและเขาก็เป็นเจ้าของคนแรกอย่างไรก็ตามเขาทราบดีว่าวัตถุเทพนี้จะแสวงหาผู้ครอบครองด้วยตนเองในอดีตตัวเขาได้ตัดการเชื่อมต่อกับตราประทับเทวลิขิตอัศนีเมื่อเข้าสู่สภาวะนิทราลมนอกจากนี้ก็มีผู้ครอบครองคนใหม่ก็คือหลินต้งดังนั้นถึงจะเป็นเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกคืนหลินต้งยิ้มเมื่อได้ยินคำขอของราชันอัศนีเขาพยักหน้ายื่นมือออกมาสายฟ้าก่อตัวเข้าหากันตราประทับโบราณก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆตราประทับเทวลิขิตอัศนีกระพริบวูบไหวลอยไปหาราชันอัศนีการปรากฏนี้ทำให้ใบหน้าของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความทรงจำเมื่อเขายื่นมือใหญ่ไปแตะมัน ไม่เจอกันตั้งนานนะเจ้าเพื่อนยาก วาบวาบตราประทับเทวลิขิตอัสนีส่งเสียงครามหึมหำจากนั้นเกลียวสายฟ้าก็หมุนวนบนฝ่ามือของราชันอัสนีตราประทับเทวลิขิตเป็นวัตถุที่มีจิตวิญญาณดังนั้นจึงมีความรู้สึกต่อเจ้าของคนแรกมากราชันอัสนีลูบไล้ตราประทับโบราณนานกว่าเขาจะส่งกลับไปให้หลินต้งและกล่าวว่า เจ้าเป็นผู้ครอบครองตราประทับเทวลิขิตอัสนีคนปัจจุบันก็ควรตระหนักถึงความรับผิดชอบบางอย่างที่มาพร้อมกับสถานะนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียนะรินต้งสัมผัสตราประทับเทวลิขิตสายฟ้ากระพริบบนฝ่ามือขณะมองราชันอัสนี ท่านไม่ต้องการเอาตราประทับเทวลิขิตอัสนีคืนหรอกเหรอหากไม่มีตราประทับก็มีบางอย่างที่ขาดหายไปสำหรับชื่อของราชันอัสนีหรือเปล่า ราชันอัสนีส่ายหัวพูดว่า เจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8มีความเชื่อมโยงที่ยิ่งใหญ่กับตราประทับเทวลิขิตทว่าจากในอีกแง่มุมหนึ่งเราก็เป็นเพียงพันธมิตรต่อกันพวกเขามีอิสระในตัวเองและมีสิทธิ์เลือกผู้ครอบครองคนใหม่ถ้าตราประทับเทวลิขิตอัสนียังไม่มีผู้ครอบครองข้าก็จะนำกลับไปแต่โดยดีแต่มันได้เลือกผู้ครอบครองคนใหม่สำหรับตัวเองไปแล้วสำหรับกรณีนี้ตัวเลือกของมันเหมาะสมอย่างยิ่งการเลือกของตราประทับนั้นไม่ผิดแน่ ราชันอัสนียิ้มเมื่อพูดประโยคนี้ในรอยยิ้มฉายความภาคภูมิใจ ยิ่งกว่านั้นเจ้าไม่ควรสบประมาทพวกข้านะเป็นความจริงที่ตราประทับเทวลิขิตช่วยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแต่ถึงแม้จะไม่มีพวกข้าก็ยังคงทรงพลังเนื่องจากการอยู่รวมกันมานานเราจึงหล่อหลอมรวมพลังเข้าไว้ด้วยกันแล้วรินต้องตกตะลึงไม่ได้ยิน เจ้าไม่เข้าใจเหรอ ท่าทางลึกลับปรากฏขึ้นอย่างช้าๆบนใบหน้าของราชันอัศนีเขายื่นมือออกมาช้าๆสายฟ้าเรือนลองปรากฏขึ้นภายในสายฟ้าสอดประสานพลังอันคุ้นเคยซึ่งก็คือพลังอำนาจของตราประทับเทวลิขิตอัศนีนั่นเอง ถึงแม้ว่าพวกข้าไม่ได้ครอบครองตราประทับเทวลิขิตแต่ก็สามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นตราประทับเทวลิขิตในร่างมนุษย์นะ ดังนั้นแม้จะไม่มีตราประทับเทวลิขิตพวกข้าก็ยังคงมีพลังอำนาจนี้ แต่ก็ยังคงต้องการตราประทับเพื่อปลดปล่อยทักษะที่ทรงพลัง ความตกตะลึงเพิ่มขึ้นบนใบหน้าของหลินต้งไม่แปลกใจที่ราชันเพลิงกันและราชันอัศนีจะไม่สนใจตราประทับเทวลิขิตเมื่อออกจากสภาวะนิทราลมเนื่องจากพลังของตราประทับเทวลิขิตที่ยังรากและพัฒนาในร่างพวกเขาไปแล้ว แต่ก็เฉพาะจอมยุทธที่เชี่ยวชาญระดับสูงสุดเท่านั้นที่จะยังคงมีอำนาจหลังจากตัดการเชื่อมต่อกับตราประทับเทวลิขิตแม้ว่าตราประทับโบราณจะมีผู้ครอบครองที่โดดเด่นมากมายหลังจากพวกข้าก็ยังยากที่จะหาคนที่มาถึงระดับพวกข้าได้ราชันอัศนีมองหลินต้งและพูดว่า เจ้าอาจจะไปถึงระดับนั้นในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น การมีตราประทับเทวลิขิต2ชิ้นในร่าง คงจะบอกไม่ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงแบบใดจะเกิดขึ้น เมื่อพลังของตราประทับโบราณทั้งสองนั้นหลอมรวมพลังกันเรียนต้องพยักหน้าเงียบๆเขาค่อนข้างชำนาญเกี่ยวกับการใช้ตราประทับเทวลิขิตแต่อาจเป็นเพราะเขาครอบครองตราประทับเทวลิขิตถึง2ชิ้น ตัวเขาจึงไม่สามารถไปถึงขีดสูงสุดอย่างเหมือนที่เจ้าแห่งตราประทับโบราณกระทำได้ ราชันอัศนีมองหลินต้งเก็บตราประทับเทวลิขิตเข้าไปในร่าง เขาเงียบไปครู่นึงก่อนจะพูดว่า ราชันเพิงกันคุยกับข้าเกี่ยวกับราชินีน้ำแข็งแล้ว หลินต้งตกใจ แน่นอนว่าคนอื่นๆก็ต้องรับรู้เรื่องนี้เมื่อพวกเขาได้ตื่นขึ้น มุมปากหลินต้งกระตุก เขาเหลียวมองหลินชิงจูที่อยู่ข้างๆทว่าดวงตาคู่งามกลับมองไปที่ป่าเขาที่ห่างไกลอย่างเงียบๆราวกับว่าไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด เรารู้สึกประหลาดใจมากที่สถานการณ์พัฒนาไปในลักษณะนี้ ตอนแรกเราคิดว่านิสัยของน้องเล็ก นางอาจจะไม่มีความรู้สึกใดๆต่อผู้ชายเลย แววตาของราชันอัศนีแปลกไปเมื่อมองหลินต้งเขาอึ้งมากในวันที่ได้ยินเรื่องนี้จากปากของราชันเพิงกัน ชัดว่าเขาจินตนาการไม่ได้ว่าน้องเล็กที่เป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งหนาวเหน็บนับหมื่นปีจะกลายเป็นเช่นวันนี้ นางไม่ใช่ท่านผู้นั้นหลินต้งถอนหายใจอย่างนุ่มนวลแล้วพูด ราชันอัศนียิ้มบาง ดวงตามีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขณะที่จ้องมองหลินต้งและก็พูด อาจจะใช่ ในเมื่อน้องเล็กต้องการ เราก็ไม่สนใจเรื่องนี้มากเกินไปก่อนที่จะเกิด แต่ข้า ขอเตือนเจ้าว่าสุดท้ายนางก็ต้องกลับมา นี่เป็นเพราะโรคนี้ยังต้องการนาง รินต้องสูดหายใจเข้าลึกๆและพยักหน้าช้าๆ ข้ารู้ ข้าจะใช้วิธีการของตนเองเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ ผู้คนอาจจะมองว่าตลก แต่การยอมแพ้กลางคันนั้น ไม่ใช่นิสัยของข้าเลย ราชันอัศนีเหมือนจะเดาได้ว่าหลินต้งจะต้องตอบแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรอีก แล้วท่านจะไปที่ไหนต่องั้นเหรอหลินต้งเปลี่ยนหัวข้อและถามขึ้น ก่อนหน้านี้ข้าส่งสายฟ้าเกาะติร่างองค์ชายเจ็ดไป ข้าจึงรับรู้ตำแหน่งของเขาได้อย่างคร่าวๆ ข้าคงต้องไปสอดแนมสักพัก ความจริงพวกมันซ่อนตัวมาหลายปีมากเกินไป ทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลย ราชันอัศนีบอกความคิดเห็นของตน คนเดียวงั้นเหรอ รินต้งตกตะลึง แม้ว่าราชันอัศนีจะแข็งแกร่ง แต่กองทัพสางโลกันก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ตัวอย่างองค์ชายห้าที่เพิ่งปรากฏตัวเมื่อครู่ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นนักรบที่เทียบได้กับจอมยุทธที่ผ่านภัยพิบัติหลุนหุยขั้นที่3มาแล้ว และน่าจะมีองค์ชายอีก4คนที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเขา เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องตึงมือเกินไปที่ราชันอัศนีจะรับมือพวกเขาพร้อมกัน นักรบในกองทัพสางโรกันที่แข็งแกร่งบางคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ปัจจุบันพวกมันพยายามเต็มที่เพื่อกู้คืนพลัง ดังนั้นพวกมันไม่กล้าที่จะสู้กับข้าหรอก ไม่งั้นพวกมันคงไม่ซ่อนตัวหรอก ราชันอัศนีกล่าว เขายิ้มบางๆและพูดต่อว่า ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าข้าจะเผชิญกับอันตรายบางอย่าง แม้แต่องค์ชายใหญ่ที่แข็งแกร่ง ก็จะทำอะไรไม่ได้ ถ้าข้าจะไป คำพูดช่างแฝงความภาคภูมิใจ ในฐานะที่เป็นราชันอัศนีความเร็วของเขาอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหมู่เจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8ไม่ง่ายเลยที่จะกักตัวเขาเอาไว้ องค์ชายใหญ่เหรอรินต้องเหลือบมองไปที่ราชันอัศนี เขาเคยได้ยินชื่อนี้จากองค์ชายเจ็ดมาก่อน มันเป็นผู้บัญชาการแห่งกองทัพสางโรกันและเป็นศัตรูตัวฉกาจก่อนหน้ามันแข็งแกร่งรองจากฮ่องเต้ยี่มัวข้าเคยต่อสู้กับมันแต่ก็แพ้มาแล้ว ดวงตาของราชันอัศนีแข็งกร้าวขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อพูดถึงชื่อนี้ แต่ว่ามันได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากการประทะกับน้องเล็ก มีโอกาสที่ยังไม่ฟื้นตัว ไม่งั้นคงจะมีแต่น้องเล็กเท่านั้นที่สามารถปราบมันได้ถ้ามันปรากฏตัว เขามองไปที่หลินต้งจากเอ่ยประโยคดังกล่าว ความหมายบ่งชี้ชัดเจน เมื่อใดที่องค์ชายใหญ่ปรากฏตัวขึ้น ราชินีน้ำแข็งก็จะต้องตื่นรู้ บางทีนี่อาจจะเป็นเวลาที่เหลืออยู่ให้กับหลินต้ง หลินต้งกำหมัดแน่น ข้าไปก่อนละ พวกกองทัพสางโรกันล้มเหลวแผนจัดการเจ้าในครั้งนี้ คงไม่กล้าทำอะไรอีกในตอนนี้ พวกมันต้องอยู่นิ่งเงียบที่สุดจนกว่าพวกตัวเก่าๆจะฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ ราชันอัศนีกล่าว หลินต้งพยักหน้า ระวังด้วย ราชันอัศนีทำสิ่งต่างๆด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม หลังจากพูดตามที่ต้องการเรียบร้อย เขาก็ไม่คิดที่จะหยุดพัก เขาโบกมือให้กลุ่มหลินต้ง สายฟ้าส่องประกายอยู่รอบตัวเขา จากนั้นฟ้าร้องดังกึกก้อง สายฟ้าแรดแป๊บปราบ ร่างของเขาก็อันตรธานหายไป หลินต้งมองจุดที่ราชันอัศนีหายไปก็ถอนหายใจแผ่วเบา ดูเหมือนว่าโลกจะวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ ยากที่จะบอกได้ว่าพวกยี่มัวซ่อนตัวอยู่จนระเบิดแล้วมันจะระเบิดออกมาในวันไหน เมื่อเวลานั้นมาถึง สงครามมหายุทธครั้งที่สองก็จะอุบัติขึ้นอีกครั้ง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 9 เรียบร้อยแล้วนะครับ
Try to enjoy your life.
โอ้โห
They'll try to kick you while you're down.
ขนาด ราชันลำดับที่
They wanna rise up while you drown.
7 ยังโหดลำดับที่ 5 ก็โหดขนาด นี้นะ
They wanna fill your head with doubt.
ลำดับสูงขึ้นไปจะโหดขนาดไหน
They're silently scared that you'll figure it out.
โอ เคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับ
I'll make it look like I'm losing.
คลิปนี้
Won't bother hiding my bruises.
ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.